สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้บีดอยู่ในบ้านนะคะ บีด รอมานานแล้ว <laughs> ว่าจะถ่ายนกนี้ให้ดูเพื่อนๆค่ะ จะถ่ายได้เปล่าในวันนี้ จะถ่ายได้ไหม นกหัวจุกนี่ที่เขาเคยมาทำรังอยู่บ้านบีดนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวบีดจะ ทำยังไงดีเพื่อนๆ เดี๋ยวบีดจะเอาโทรศัพท์แทรกเข้าเนาะแทรกเข้าตรงนี้แล้วบีด จะซูมให้ดูนะคะ ว่าซูมได้ไหม นี่ นี่เพื่อนๆค่ะดูนะ นั่นนั่นเห็นไหมคะเพื่อนๆนะ นี่คือนกกรงหัวจุก นกอะไรไม่รู้แหละ <laughs> ไม่รู้บีดเรียกถูกไหมเนาะนี่ บีดไม่สามารถเอาโทรศัพท์ขึ้นไปตะแคงได้อีก มันติดนี่เนาะ นี่เพื่อนๆค่ะ คือแบบหาแบบหามุมถ่ายได้นานมากแบบจะถ่ายเขาคือเราเดินออกไปข้างนอกเขาก็บินหนีอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย หัวเขาจะเป็นกระจุกนะเพื่อนๆค่ะตอนแรกบีดคิดว่าเขาน่าจะหลุดกรงออกมา คือเขา นะเห็นไหมเห็นไหมเขามองบีถ้าบีเดินออกไปข้างนอกเขามาอยู่ตรงนี้ตลอด ถ้าบีเดินออกไปเหมือนจะไปคุยเขาก็บินหนีอย่างเงี้ยนะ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  นี่ไม่ใช่นกประหลอดนะเพื่อนๆค่ะ เขาไม่ได้ตะแคงหัวให้ดูนะ มันตรงกับใบไม้พอดี หัวเขาจะเป็นจุกแหลมๆขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัวใหญ่อยู่นะคะ เนี่ยเขาจะมาเหมือนเขารู้จากเรา เขาเคยมาทำรังที่บ้านบีดแล้วบีว่าจะเอาลูกเขาไปเลี้ยงแล้วทีนี้ พอลูกเขาแข็งแรงเขารีบพาลูกเขาหนี <laughs> เมื่อก่อนนี้เนาะนี่นี่นี่นกพวกนี้เลยนี่นี่นี่ เขาน่าจะเป็นนกที่เลี้ยงได้ที่เขาเอาไป เขาเรียกนกกรงหัวจุกหรือว่าอะไรอ่ะบีดไม่แน่ใจ นี่ เห็นไหมคะ เห็นชัดเนาะ ขออภัยนะคะเพราะบีดไม่ได้ใช้ไม้นะบีดถ่ายทุกวันนี้บีดไม่เคยใช้ไม้นะคะ อาจจะเสียงเบาเนาะ นี่ เดี๋ยวบีดจะลองเปิดม่านออกอีกว่าเขาจะเห็นบีดเขาจะหนีไหม เขาไม่หนีเห็นไหมเขาอยู่ข้างนอกแสงนี่น่าจะสะท้อนตาเขาอะ แล้วเขามองไม่เห็นว่าเราถ่ายเขาเดี๋ยวบีดจะลองผลักหน้าต่างออกเนาะ ว่าเขาจะบินหนีไหม นะนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นหัวเขาไหมเพื่อนๆเดี๋ยวบีดจะค่อยๆผลักหน้าต่างออกนะคะ เขาจะสังเกตไหม อันนี้บีดผลักหน้าต่างออกนะคะ ดูว่าเขาจะสังเกตว่าจะฉลาดเห็นมือบีดไหม เดี๋ยวนะดูไว้นะเพื่อนค่ะ อันนี้บีดผลักหน้าต่างอยู่ นะ อุ้ย นานเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไปแล้วเพื่อนขา โอ้ย ตั้งกล้องไม่ได้ดีนกเอี้ยงนะข้างบนมาเห็นไหมน่ะ นกเอี้ยงมา นี่นกเอี้ยงตัวนี้มานี่เห็นหางไหมคะ พอนกเอี้ยงมาเขาบินหนีเลย ขัดขวางจริงๆเลยนกเอี้ยงตัวนี้ ไอ้นกเอี้ยงปากดำๆมาเพื่อนๆคะไป นี่ <laughs> นี่อยู่ต้นข้างบ้านนะคะ ไอ้นกเอี้ยงนกเอี้ยงพวกนี้ มาก็เลยไปเลยโอ้บ๊ายบายกันเพื่อนค่ะทักทายแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ